หลวงปู่ทวดเนื้อผงผสมว่านปี สองสี่เก้าเจ็ด วัดช้างให้ รุ่นบูรณะพระบรมธาตุเจดีย์สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื่องด้วยพ่อท่านหยวนเจ้าวัดวัดช้างให้เห็นว่าพระบรมธาตุเจดีย์ของวัดช้างให้ได้ทรุดโทรมลงเป็นอย่างมาก จึงจำเป็นต้องมีการบูรณะ จึงได้สร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดชุดนี้ขึ้นมา โดยสร้างตามตำราของวัดช้างให้ทุกประการ และส่วนผสมสำคัญคือ พระหลวงปู่ทวดปี สองสี่เก้าเจ็ด จำนวนมากที่ได้ใส่ลงไปเป็นส่วนผสม โดยมีการพุทธาภิเษกที่วัดช้างให้ถึงสองวาระ วาระแรกคือ ยี่สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วาระที่สองคือ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกจิที่เข้าร่วมปลุกเสกมีพ่อท่านหยวนเจ้าวัดวัดช้างให้ พ่อท่านชินวัดเมืองยะลา พ่อท่านพลวัดนาประดู่ พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ พ่อท่านจวนวัดยางแดง พ่อท่านผันวัดทรายขาว พระชุดนี้จึงมีส่วนสำคัญและจุดประสงค์ดี โดยมีมวลสารสำคัญคือหลวงปู่ทวด สองสี่เก้าเจ็ด จำนวนมาก ใครได้ไว้ครอบครอง จึงเป็นของวิเศษที่ติดตัวคุ้มครองได้ตลอดไป